ในงานเซี่ยงไฮ้มอเตอร์โชว์ 2023 ที่ประเทศจีนครับคุณผู้ชมมีรถยนต์หลายรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะ และอีกหนึ่งรุ่นครับที่ผมจะนำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้ครับ นั่นก็คือ Honda ENS2 ฮะเป็นตัว prototype นะครับคุณผู้ชม ก่อนหน้านั้นครับมีการประกาศออกมาจาก Honda แล้วครับว่าในปี 2023 หรือว่าปีนี้ครับ Honda เองจะมีรถยนต์ SUV ไฟฟ้าที่จะทำการตลาดในประเทศไทยด้วย นั่นก็คือ Honda ENS1 นั่นเองครับอาจจะเรียกได้ว่า ENS1 เนี่ยเป็นรถยนต์ SUV ไฟฟ้าคันแรกที่ทาง Honda จะขายในไทยนะครับ แต่สิ่งที่ผมพูดถึงตอนนี้ครับนั่นก็คือ ENS2 นั่นก็คือ SUV ไฟฟ้าที่ไซส์ใหญ่ขึ้นมากว่าเดิมอีกเล็กน้อยครับ การตกแต่งภายในจะดูหรูหราหมาเห่ากว่านั่นเองครับคุณผู้ชม คอนเทนต์ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะพาไปดูข้อมูลของเจ้า Honda ENS2 ที่คาดว่าน่าจะมีการเปิดตัวและทำการตลาดในปี 2024 นี้ครับแน่นอนครับคุณผู้ชมปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันคือปีแห่งรถยนต์ไฟฟ้าใช่ไหมครับ แล้วก็ปีต่อๆไปด้วยครับขุมกำลังทางเลือกแบบนี้ครับแล้วก็เป็นขุมกำลังในอนาคตอย่างขุมกำลังไฟฟ้า ปฏิเสธไม่ได้ครับที่หลายๆแบรนด์เนี่ยจะพยายามปรับตัวครับนั่นรวมถึง Honda ด้วยนะครับ ENS2 หรือว่า ENP2 ครับที่เป็นรถต้นแบบคันนี้ครับคุณผู้ชมมันอยู่ภายใต้การออกแบบของ EN Series ครับในซีรีส์ EN ของรถยนต์ไฟฟ้าของทาง Honda เขานะครับจะมีการออกแบบด้วยการคำนึงถึง dynamic ความสวยงามและความฉลาดของเทคโนโลยีขั้นสูงจาก Honda Connect 4.0 นั่นเองครับคันนี้ครับที่คุณผู้ชมได้เห็นครับนั่นก็คือ ENP2 Prototype นั่นเองครับรถยนต์รุ่นนี้ครับจะแสดงออกถึงอนาคตที่ไร้รอยต่อจะมีความซับซ้อนและก็ดูชาญฉลาดนั่นเองครับคุณผู้ชมและอีกรุ่นหนึ่งครับนั่นก็คือ ENS2 ที่ผมพูดถึงครับมันคือรถยนต์ prototype ที่แสดงออกถึงอารมณ์แห่งอนาคตที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ได้พบเห็นนั่นเองครับปรัชญาสวยหรูมากเลยนะครับคุณผู้ชมในรถ prototype รุ่นนี้ฮะคุณผู้ชมข้อแตกต่างหลักๆนะครับสำหรับ ENS2 กับ ENP2 รวมถึง ENP1 แล้วก็ ENS1 ด้วยนะครับคุณผู้ชมแหมชื่อเรียกยากเหลือเกินนะฮะคือวัสดุภายในของห้องโดยสารเนี่ยจะมีวัสดุที่แตกต่างกัน ENS2 ครับจะมีการออกแบบห้องโดยสารภายในที่พรีเมียมมากกว่านั่นเองครับมาพร้อมกับหน้าจอควบคุมส่วนกลางแบบลอยคอนโซลหน้ามันจะดูเรียบหรูแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านมากขึ้นนั่นเองครับหน้าปัดจะเป็นแบบดิจิตอลพร้อมจอแสดงผลบนกระจกและจุดเด่นของเขานะครับที่เขาว่ากันว่าเป็นจุดเด่นนะนั่นก็คือ Honda Connect ใน Generation ใหม่ครับคุณผู้ชม Honda Connect ใน Generation ใหม่นี้ครับจะสามารถตรวจจับสภาพการจราจรจากระยะไกลได้ครับสามารถประเมินแล้วก็ประมวลความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในสภาพแวดล้อมของการขับขี่ต่างๆของผู้โดยสารและก็ผู้ขับขี่นั่นเองครับและก็จะแนะนำเส้นทางที่ปลอดภัยมากยิ่งกว่าบนท้องถนนให้กับผู้ขับขี่ครับคุณผู้ชม นอกนั้นยังไม่พอครับ นอกจาก Honda Connect ใน Generation ใหม่เนี่ยจะมาพร้อมกับ Honda Sensing 360 ครับ ครอบคลุมระบบความปลอดภัยที่หลากหลายบนพื้นฐานของกล้อง monocular ครับ เพิ่มเรดาร์ขึ้นขนาด 5 มิลลิเมตรด้านหน้า ครอบคลุมพื้นที่ตาบอดที่ยากต่อการมองเห็นด้วยสายตาด้วยนะครับ อาจจะต้องรอดูนะครับคุณผู้ชมว่า Honda ENS2 หรือว่า Honda ENP2 เนี่ยที่ทาง Honda เองบอกว่าจะเปิดตัวภายในปี 2024 เนี่ยเปิดตัวแล้วจะพร้อมขายหรือว่าส่งมอบเลยไหม หรือจะมีการทำการตลาดในประเทศไทยเร็วช้าแค่ไหน อาจจะต้องรอติดตามชมนะครับต้องพูดตรงๆนะครับคุณผู้ชมว่าแบรนด์จากทางจีนเนี่ยเขาขายกันไปไม่รู้กี่พันคันแล้วนะครับขยับตัวช้าจริงๆครับสำหรับรถยนต์ค่ายญี่ปุ่น